น้ำมะพร้าวกับคุณผู้หญิง คุณรู้หรือไม่ว่า น้ำมะพร้าว อุดมไปด้วยคุณค่าทางอาหารมากมาย อันประกอบด้วย โพแทสเซียม เหล็ก โซเดียม แคลเซียม แมกนีเซียม ฟอสฟอรัส ทองแดง กรดอะมิโน กรดอินทรีย์และวิตามินบี ซึ่งจะช่วยในการขับล้างสารพิษ ออกจากร่างกายของเรา ทีนี้เรมาดูกันว่า น้ำมะพร้าวช่วยอะไรคุณผู้หญิงอย่างไรบ้าง ข้อหนึ่ง สำหรับผู้หญิงโกหญิงโกที่ชอบขี้หลงขี้ลืมบ่อยๆ น้ำมะพร้าวจะช่วยชะลอการเกิดโรคอัลไซเมอร์ หรือความจำเสื่อมโดยเฉพาะในสตรีวัยทอง ข้อสอง สำหรับผู้หญิงที่ชอบซุ่มซ่าม หรือไม่ระมัดระวัง น้ำมะพร้าวจะช่วยสมานแผล ซึ่งไม่ทำให้เกิดรอยแผลเป็น ข้อสาม สำหรับคุณผู้หญิงที่รักสวยรักงาม น้ำมะพร้าวช่วยทำให้ผิวพรรณสวยงาม ช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยก่อนวัยอันควร ข้อสี่ สำหรับคุณผู้หญิงที่รักการออกกำลังกาย น้ำมะพร้าวจะช่วยบรรเทาความอ่อนเพลียหลังการออกกำลังกาย ข้อห้า สำหรับคุณผู้หญิงที่รักการดื่ม น้ำมะพร้าวจะช่วยลดอาหารมึนเมาหลังการดื่ม ข้อหก สำหรับคุณแม่ที่ตั้งท้อง น้ำมะพร้าวจะทำให้การสร้างไขตัวเด็กได้สีค่อนข้างขาว ซึ่งจะทำให้เห็นว่าเด็กที่คลอดออกมานั้นมีตัวที่สะอาด ข้อเจ็ด สำหรับคุณผู้หญิงที่มีประจำเดือน อาจจะเคยได้ยินกันมาว่า เวลาที่คุณผู้หญิงมีประจำเดือน ห้ามรับประทานน้ำมะพร้าว ในความเป็นจริงแล้ว การรับประทานหรือไม่รับประทานนั้น ไม่ได้ส่งผลเสียกับทุกคน ในความเป็นจริงก็คือ น้ำมะพร้าวจะมีสารอาหารแบบเดียวกับฮอร์โมนเพศ ซึ่งอาจจะมีผลต่อประจำเดือนได้กับบางคน ซึ่งอาจถึงขั้นทำให้ประจำเดือนหยุด ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำมะพร้าวที่ดื่ม ที่มา จากเพจ สุขภาพดีต้องมาก่อน